Fidelity รับสมัครงานกว่า 100 ตำแหน่ง สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับ กับผม zacknowbody ครับผม เจอกันแบบนี้ทุกวัน 8 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับ ก็ เจอกันแบบนี้นะฮะ กับทุกๆคนเลยที่ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับ Cryptocurrency ครับ ผ่านทาง Cryptotalk ครับ แล้วก็ต้อนรับน้องใหม่ทุกคนที่เข้าสู่วงการนี้ด้วยนะครับ ก็รายงานสดๆนะฮะจาก Adelaide South Australia ครับผม อยู่นี่มา 2 เดือนแล้วนะฮะ ก็ถือว่าต้องปรับตัวกันไปนะฮะในการ ทำ Cryptotalk เนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยๆ ซึ่งช่วงนี้ก็จะแบบมีเสียงเยอะหน่อย เพราะว่าเราอยู่ในโฮสเทลนะฮะ มีเสียงรบกวนนิดนึงไงขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ก็มีข่าวคราวครับ เกี่ยวกับบริษัท การลงทุนระดับโลกนะฮะที่ก็ สนใจเรื่องของ cryptocurrency มากขึ้นนะฮะอย่าง Fidelity ฮะบริษัทจัดการสินทรัพย์ระดับโลกครับ Fidelity เปิดรับสมัครงานนะฮะด้านคริปโต 100 ตำแหน่งเลยนะครับผม ก็ บริษัท Fidelity Investment ครับเป็นบริษัทจัดการสินทรัพย์ระดับโลกครับก็ได้ประกาศรับสมัครพนักงานใหม่กว่า 100 คนครับเข้ามาทำงานในด้านคริปโตครับผมสื่อ Bloomberg นะฮะรายงานว่าบริษัท Fidelity Digital Asset ครับหรือว่าบริษัทย่อยของบริษัท Fidelity Investments นะครับจะเพิ่มจำนวนพนักงานเป็น 500 คนภายในไตรมาสแรกของปี 2023 ครับ ก็บริษัท Fidelity ฮะบริหารสินทรัพย์มากกว่า 10 ล้านล้านดอลลาร์นะครับซึ่งถือเป็นบริษัทจัดการสินทรัพย์ที่ใหญ่เป็นอันดับโลกเลยนะฮะโดยบริษัท Fidelity Investment เนี่ย เริ่มเข้ามาสนใจในตลาดคริปโตครับในปี 2018 ครับแล้วก็ได้ก่อตั้งบริษัท Fidelity Digital Asset นะครับ ตั้งแต่นั้นมานะฮะบริษัทนี้ก็เป็นหนึ่งในผู้ให้บริการรายใหญ่นะสำหรับนักลงทุนสถาบันครับในการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับ cryptocurrency ครับแล้วก็บริษัทนี้ก็ช่วยให้ตลาดคริปโตเนี่ยเป็นที่รู้จักสำหรับนักลงทุนรายใหญ่มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ก็เมื่อต้นปีนี้ฮะบริษัท Fidelity ก็ได้ประกาศแผนการออมครับ 401K นะฮะที่เปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจนำเงินส่วนหนึ่งของการออมเพื่อใช้ในการเกษียณนะฮะแบ่งไปลงกับ Bitcoin ครับ แต่แผนการออมดังกล่าวครับได้รับการคัดค้านจากกระทรวงแรงงานแล้วก็สมาชิกรัฐสภาบางคนนะในขณะเดียวกัน Fidelity Digital Asset ก็ได้เปิดตัวกองทุนซื้อขาย 2 กองทุนครับในเดือนเมษายนครับ โดยกองทุนนี้จะเป็นกองทุนที่ลงทุนกับคริปโตแล้วก็ Metaverse ด้วยนะครับผมก็ไม่น่าแปลกใจฮะที่ทางบริษัท Fidelity ครับ จะใช้ประโยชน์จากตลาดหมีฮะเพื่อหาพนักงานเพิ่มครับสื่อ Bloomberg ได้รายงานว่าบริษัท Fidelity เนี่ยได้มีการเพิ่มพนักงานเข้าไปในแผนกต่างๆครับเช่นแผนกบริการลูกค้าแผนกการพัฒนาธุรกิจแผนกเทคโนโลยีแล้วก็แผนกการตลาดนะครับ ก็ได้ทำการกระจายอำนาจการจ้างงานไปในสำนักงาน ของตนเองนะที่อยู่ในนิวยอร์กดับลินแล้วก็ลอนดอนนะครับ ตลาดหมีปัจจุบันทำให้ทางบริษัทเนี่ยมีโอกาสในการหาผู้เชี่ยวชาญมากขึ้นครับเนื่องจากบริษัทคริปโตหลายแห่งเนี่ย ได้ทำการลดพนักงานลงฮะหลังจากเจอสภาวะตลาดซบเซานะฮะก็ มีพนักงานหลายคนตกงานครับจากบริษัทที่ตัวเองทำอยู่ล้มละลายนะแล้วก็มีพนักงานอีกหลายคนครับ ที่ถูกบริษัทเลิกจ้างนะการตัดสินใจจ้างงานเพิ่มของ Fidelity นะครับทำให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในตลาดคริปโตของบริษัทครับแม้ว่ามูลค่าของตลาดคริปโตจะลดลงไปกว่า2ล้านล้านดอลลาร์จากเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ และนี่ถือเป็นสัญญาณที่ดีมากนะที่ยักษ์ใหญ่ด้านการลงทุนอย่าง Fidelity นะฮะเข้ามาให้ความสนใจในตลาดคริปโตนะฮะถึงขั้นเพิ่มกองทุนนะเกี่ยวกับ Bitcoin เลยแม้ว่าจะมีผู้คัดค้านก็ตามแล้วล่าสุดพอ เปิดรับพนักงานในช่วงตลาดหมีแบบนี้นั่นแปลว่าให้เขาต้องเล็งเห็นโอกาสบางอย่างนะจึง รีบที่จะขยายฐานพนักงานนะแม้จะเป็นช่วงตลาดขาลงก็ตามนะครับบริษัทอื่นเป็นไงไม่รู้แต่ Fidelity ฐานน่าจะค่อนข้างแข็งแกร่ง พอนะที่จะ เตรียมตัวนะรับ การเด้งกลับของราคาในอนาคตได้นะง่ายคือสายป่านยาวก็อยู่ได้นานนะฮะจ้างคนเก่งๆเพิ่มได้ในช่วงที่คนเก่งตกงานนะครับ ก็เอาเป็นว่าผมว่าคราวนี้ น่าจะ ทำให้เราเห็นแง่มุมบางอย่างครับในตลาด cryptocurrency นะฮะยังไงก็ติดตามข่าวสารแบบนี้กันต่อไปนะฮะผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะจับตามองนะครับ ราคาในช่วงนี้อยู่นะฮะว่ามันจะกลับตัวกันเมื่อไหร่นะครับเมื่อไหร่จะจบขาลงสักทีของ Bitcoin นะครับแล้วก็เหรียญอื่นๆด้วยนะครับผม หวังว่าคราวนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณนะฮะยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์ส่งต่อคลิปนี้ให้เพื่อนๆด้วยแล้วก็ support ช่องนี้อย่างเป็นทางการได้โดยการกดปุ่มจอยครับเป็น member เปย์รายเดือนจะเปย์แบบแฟน big fan super exclusive fan ก็ขึ้นอยู่กับความใจดีของคุณนะฮะหรือจะโอนเป็นเงินบาทก็ได้ครับที่ True Money Wallet แล้วก็ที่ KBank นะครับ โอนเป็น USDT กับ BUSD ก็ง่ายมากเลยแค่เลื่อนไปใต้คลิปนี้ Copy Wallet Address แล้วก็โอนได้เลยนะครับ คุณสามารถติดตามทุกคลิปทุกคอนเทนต์จากช่อง zacknowbody ได้ให้คุณกด Subscribe และกดกระดิ่งครับกด 1 ครั้งเท่านั้นนะฮะใครเคยกดแล้วอย่ากดซ้ำ ใครไม่เคยกดกดได้เลยนะรับรองว่าไม่พลาดทุกคลิปทุกคอนเทนต์อย่างแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Cryptocurrency นะฮะหรือว่าจะเป็นเรื่องของพอดแคสต์นะฮะหรือว่าเรื่องของการเรียนต่อออสเตรเลียนะมีคอนเทนต์ที่เนี่ยเยอะแยะมากมายไปเลือกดูกันแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ